เลขที่บัตรประชาชนสามเก้าสองศูนย์หก ศูนย์ศูนย์สี่เจ็ดสอง แปดหกสองพอดีพี่ อสารภีจังหวัดเชียงใหม่นะ เป็นหมายจับของศาลจังหวัดเชียงใหม่ในข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชน ครับ ลงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หมายจับ ของศาลจังหวัดเชียงใหม่เพราะเพราะฉะนั้นผมต้องเชิญตัวพี่ไปที่ที่สถานีตำรวจทางหลวงเพื่อทำบันทึกนะส่งแหล่งข่าวต่อไป
ไปไกลไหม ไม่ไกลครับ พอดีวันของผมเนี่ยมันเนี่ยมันจะหมดพอดี
อ๋อโอเค ได้ถ้างั้นเดี๋ยวรีบไปกันเลย
ไม่ผมผมวันนี้วันอาทิตย์
ไม่เป็นไรผมตำรวจทางหลวงพี่ไม่ต้องห่วงเลย
ที่เขาแจ้งข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชนเนี่ย ในส่วนของการดำเนินการของพี่ทางโน้นเนี่ยคือหมายถึงว่าพี่ไป ไปเชื้อเชิญนะประชาสัมพันธ์เชื้อเชิญแล้วก็เชิญชวนคนที่อยู่แถวทางที่ราบสูงทางภาคเหนือ
ครับ ครับ
จังหวัดเชียงใหม่
ครับ
เชียงรายแม่ฮ่องสอน
ครับ
ทางโน้นใช่ไหมฮะ
ครับ
มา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 ร่วมเขาเรียกว่าเข้ารับการอบรมตามตามโครงการของพี่เนาะ
ครับ ครับ
ครับก็ก็ รายละเอียดของการมาเข้ารับการอบรมเนี่ยเขาต้องเสียค่าสมัครเท่าไหร่ครับ
คือ ถามว่าเป็นค่าสมัครไหมมันก็ไม่ใช่
อืม
เพราะว่าเขาให้ไม่เหมือนกัน
อืม
ก็ร่วมสมทบทุน
เอาร่วมสมทบทุน
เพราะว่าร่วมสมทบทุนคือค่าห้อง ค่าน้ำชากาแฟ
อืม
แล้วก็พอตอนเที่ยงเขาก็เลี้ยงอาหาร
อืม
ค่าหอแขกในค่า โรงแรมค่า ห้องประชุมของไฟเติ้ล
อืม
แล้วก็ประดับดอกไม้บนเวทีครับ
มีมีมีการ อ่าในงานที่ผู้จะมาเข้ารับการอบรมเนี่ยพี่พี่ขายเสื้อด้วยใช่ไหม
ครับ เสื้อนี่นะถามว่าขายมันก็ไม่ใช่อีก
อืม
เพราะว่าเสื้อมาตั้งเนี่ยถ้าใครมีเสื้อเหลืองแล้วก็ไม่ต้อง
อืม
ถ้าไม่มีใครจะเอาก็ได้ไม่เอาก็ไม่เป็นไร
ขายตัวเท่าไหร่พี่
สามร้อยห้าสิบแต่ก็ให้ ค่าน้ำมันรถสี่สิบบาทก็สามารถ
ครับ
พอก็พอก็รู้ก็มาร่วม
ส่วนมากคนทางทางทางภาคเหนือเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของคนไทยพื้นที่ด้วย
ใช่ครับ
อ่าคนไทยใหญ่
ใจเหลียงด้วยครับ
แล้วก็กะเหรี่ยง
ไม่กะเหรี่ยงไม่รู้มีไหม
กะเหรี่ยงของแม่ฮ่องสอนด้วย
ไม่มีนะผมเอาแต่ใจใหญ่กับใจมอญ
อ๋อไทยใหญ่กับไทยไทยมอญนะ
ก็เพราะเพราะว่าใจใหญ่เนี่ยก็เป็นรัฐฉานก็อยู่ในประเทศไทยไม่เหมือนพม่านะ
อืม
พม่านี่ผมไม่ยุ่งเลยนะ
ครับผมครับ
เพราะว่ามันเกี่ยวกับข้อกฎหมายผมไม่เอา
อืมเงินที่ทุกคนมาอบรมสัมมนาทุกคนเนี่ยแต่ทีมงานพี่ทุกคนไปที่ว่าไป เชิญชวนไปเรียกเข้ามาสัมมนาทุกอย่างเนี่ยก็คือจะมาที่พี่คนเดียวเลยใช่ไหม
การส่วนใหญ่ก็เป็นค่าใช้จ่าย
เอามามอบให้พี่
ใช่
โอเคครับพี่ขอบคุณมาก
มอบให้ผมเสร็จผมก็ไปค่าที่พักค่าอาหารค่าน้ำมันรถอะไรแต่ละวัน
อืม โอเคครับพี่เดี๋ยวถ้ามีรายละเอียดเพิ่มเติมอะไรยังไงที่ต้องการที่จะสอบถามนะครับก็